เตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียน กรุณาเตรียมหูฟัง เฮดโฟน หรือลำโพง เพื่อความชัดเจนและได้อรรถรสในการรับชมรับฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์กับ Teacher B ค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนในเรื่อง การบวกและการลบจำนวนนับที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 100 ค่ะ บทเรียนจะเป็นเช่นไร นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ
การบวก คือ การนำจำนวนเลขอย่างน้อย 2 จำนวนมารวมกัน เราไปชมตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ มีกระต่าย 2 ตัว มียีราฟ 3 ตัว เมื่อนำกระต่ายและยีราฟมารวมกัน ก็จะได้ทั้งหมด 5 ตัวนั่นเองค่ะ การบวกที่ไม่มีการทด เราได้นำ 54 กับ 22 มาบวกกัน อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะทำการบวก เราจำเป็นต้องตั้งเลขหลักให้ตรงกันซะก่อน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยค่ะ หลัก10ตรงกับหลัก10ค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการบวกเลขในหลักหน่วยก่อนเป็นอันดับแรก 4 บวก 2 ก็จะได้เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการบวกเลขในหลัก10 5 บวก 2 ก็จะได้เท่ากับ 7 ค่ะ 54 บวก 22 ก็จะได้เท่ากับ 76 นั่นเองค่ะ การบวกที่มีการทด การบวกที่มีการทดนั้นจำเป็นต้องตั้งหลักของตัวตั้งและตัวบวกให้ตรงกัน แล้วนำเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเราได้นำการบวกของ 29 บวก 7 29 บวก 7 เราจะทำการตั้งเลขหลักให้ตรงกันซะก่อน หลังจากตั้งเลขหลักตรงกันแล้ว เราจะทำการบวกเลขในหลักหน่วยเป็นอันดับแรกเสมอค่ะ 9 บวก 7 ก็จะได้เท่ากับ 16 นักเรียนจะวางเลข 16 ในช่องของหลักหน่วยเลยไม่ได้นะคะ เพราะเลข 16 ประกอบไปด้วย เลข 1 และเลข 6 6 อยู่ในหลักหน่วย ส่วน 1 เป็นเลขอยู่ในหลัก 10 ดังนั้นเราจะทำการวางเลข 6 ในช่องของหลักหน่วย และนำเลข 1 ไปทดไว้ในช่องของหลัก 10 ค่ะ ต่อจากนั้นเราจะทำการบวกเลขในหลัก 10 ซึ่งจะมีเลข 2 เป็นตัวตั้ง ส่วนตัวบวกในหลัก 10 นั้นไม่มี ก็จะได้เลข 2 เท่าเดิม เอ๊ะ แต่อย่าลืมนะคะ เรายังมีตัวทด ในหลัก 10 ก็จะคือเลข 1 นำมาบวกกับ 2 ก็จะได้เท่ากับ 3 ดังนั้น 29 บวก 7 ก็จะได้เท่ากับ 36 นั่นเองค่ะ การสลับที่ในการบวก การบวกจำนวน 2 จำนวนเมื่อสลับที่กัน ผลบวกก็จะยังคงเท่ากัน เช่น 2 บวก 1 เท่ากับ 3 1 บวก 2 ก็จะเท่ากับ 3 เช่นเดียวกันค่ะ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบวกไปแล้ว Teacher B ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะมีความรู้ในเรื่องของการบวกเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อไปเราจะลองไปศึกษาในเรื่องของการลบดูบ้าง การลบจะหมายถึงอะไร การลบจะเป็นลักษณะไหน การลบจะมีกี่ประเภท นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มศึกษากันต่อเลยค่ะ
การลบ การลบคือการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่ง เช่น มีหมี 5 ตัวนำออกไป 2 ตัว ก็จะเหลือหมี 3 ตัวนั่นเองค่ะ หรือเป็นการเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวน ซึ่งจำนวนที่เหลือหรือจำนวนที่เป็นผลต่างของ 2 จำนวนนี้เรียกว่าผลลบ และใช้เครื่องหมายลบในการแสดงการลบค่ะ วิธีการลบแบ่งออกเป็น 2 ประเภท การลบที่ไม่มีการกระจาย และการลบที่มีการกระจายค่ะ การลบที่ไม่มีการกระจาย ตัวอย่าง 76 ลบ 21 นำเลขทั้งสองจำนวนมาตั้งทำวิธีการลบ โดย 76 เป็นตัวตั้ง และ 21 เป็นตัวลบ วางเลขหลักให้ตรงกัน เลขหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย เลขหลักสิบตรงกับหลักสิบ แล้วทำการลบ โดยเริ่มจากการลบเลขในหลักหน่วย ซึ่งก็คือ6ลบ1ก็จะได้เท่ากับ 5 และทำการลบในหลักสิบนั่นก็คือ7ลบ2เท่ากับ 5 ดังนั้นคำตอบของ 76ลบ21ก็จะได้เท่ากับ 55 นั่นเองค่ะ การลบที่มีการกระจาย การลบที่มีการกระจายคือการลบที่มีการกระจายหลักสิบไปยังหลักหน่วย เมื่อเลขโดดในหลักหน่วยของตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าเลขโดดในหลักหน่วยของตัวลบ ฟังแล้วอาจจะงงๆ เราไปทำความเข้าใจให้มากขึ้นกับตัวอย่างดีกว่าค่ะ ตัวอย่าง 71 ลบ 55 ขั้นตอนแรกนำเลขทั้งสองจำนวนมาตั้งทำวิธีการลบ โดย 71 เป็นตัวตั้ง และ 55 เป็นตัวลบ แล้วทำการลบโดยเริ่มจากเลขในหลักหน่วยนั่นก็คือ 1 ลบ 5 แต่ 1 เป็นจำนวนที่น้อยกว่า 5 ไม่สามารถลบได้ จึงต้องยืมในเลขหลักสิบที่อยู่ด้านหน้า นั่นก็คือเลข 7 มา 1 7 อยู่ในหลักสิบเมื่อยืมมา 1 จึงมีค่าเท่ากับ 10 10 ที่ยืมมารวมกับ 1 ที่มีอยู่แล้วก็จะได้ 11 ต่อจากนั้นเราก็นำ 11 มาลบกับ 5 ก็จะเหลือ 6 ใส่ 6 ใต้ช่องในหลักหน่วยค่ะ และต่อมาเราจะมาลบเลขในหลักสิบ 7 เมื่อถูกยืมไปแล้ว 1 ก็จะเหลือ 6 6 ลบ 5 ก็จะได้เท่ากับ 1 ดังนั้นผลลบของ 71 ลบ 55 ก็จะได้เท่ากับ 16 นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 100 กันไปแล้ว เราลองกลับมาทบทวนโดยการทำแบบทดสอบกันเถอะค่ะ 22 บวก 13 ได้เท่ากับเท่าไหร่กันนะ ช่วย teacher หาคำตอบด้วยนะคะ คำตอบก็คือ 35 นั่นเองค่ะ เราไปลองทำในข้อต่อไปกันเลยค่ะ 35 บวก 17 ได้เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบก็คือ 52 ค่ะ ต่อไปเรามาลองทำการลบดูบ้างนะคะ 76 ลบ 32 จะได้เท่ากับเท่าไหร่กันนะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 44 ค่ะ ต่อไปการลบแบบมีการกระจายบ้างนะคะ 82 ลบ 45 จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะ เฉลยค่ะ 37 นั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน 100 กันไปแล้ว Teacher B ก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะ และก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในรายวิชาคณิตศาสตร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอการสอนออนไลน์ของ Teacher B ก็ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย